สวัสดีทุกท่านนะครับ ครับผมนะครับหลังจากที่ผมติดตั้งโช้คตัวนี้ไปนะครับเป็นโช้ค food truck นะครับที่ติดตั้งเข้ากับตัวเต็นท์ใหม่นะครับตอนนี้ผ้าตึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ตึงเปี้ยเลยนะครับแทบไม่มีนี่เลย และทีนี้นะครับอุปกรณ์ชิ้นใหม่นะครับที่ผมได้ ติดตั้งเข้าไปอีกนะครับก็จะเป็นโช้คนะครับก็เป็นโช้คตัวเปิดพื้นด้านในนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับทั้งสองด้านนะครับผม เดี๋ยว นะครับ พอเวลาเราจะเปิดเราก็แค่ดันตัวนี้นะครับนี่ นะครับ ขึ้นปึ๊บ ก็จะได้เป็นช่องทางนะครับช่องทางขึ้นนะครับขึ้นด้านในแล้วนะครับผม ตัวนอกก็จะประมาณนี้ มันก็จะมาดันปิดตัวหน้าต่างตัวนี้ไว้นะครับ อีก นี่ ประมาณนี้พื้นนอนด้านในนะครับ เหล็กสปริงหน้าต่างนะครับผมก็วางขวางไว้กับตัวเต็นท์นะครับการลืมนะครับไม่เอาออกนะเอาไว้อย่างนี้เลยนะ โช้คตัวนี้เป็นขนาด10รับแรงกด12โลนะครับ12โลใช่นะครับรับแรงกด12โลนะครับตัวนี้ถึงเปิดขึ้นได้นะครับจริงๆ10โลก็น่าจะไหวนะครับแต่ว่า องศาตัวนี้ต้องขยับขึ้นมาอีกแต่ตัวนี้คือแรงมันเหลือเยอะนะครับผมก็เลยต้องขยับลงมาให้ใกล้นะครับเพื่อจะให้แรงมันมีแรงต้านมากขึ้นนะครับเพราะแรงดันโช้คแข็งอยู่พอสมควรนะครับ12โลนะครับ นี่อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสองข้างเลยนะครับ ติดตั้งสองตัว ปึ๊บ ขึ้นมาด้านในปุ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฟูกนอนที่ทำใหม่นะครับ เป็นโทนเดียว กับตัวเต็นท์แล้วนะครับผม อีก ตัวต่อไปนะครับที่ผมจะติดตั้งเข้าไปก็คือตัวโช้คตัวนี้นะครับตัวพื้นนอนนะครับคือ มันต้องเปิดได้นะครับนี่อย่างนี้เห็นไหมพื้นมันเปิดได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยว นะครับ เนี่ย ก็จะติดตั้งเข้าไปอีก แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะรับแรงได้เยอะขนาดไหนตัวโช้คเนี่ย นะครับ เดี๋ยวดูก่อน จะติดตั้งเข้ากับตัวไหนยังไม่แน่ใจเดี๋ยว สงสัยต้องเอาใส่กับเสานะครับ ตัวเสา นี่ตอนนี้ผมกำลังซอยแผ่นปิดตัวนี้ นะครับแผ่นปิดตัวนี้เข้ากับตรงช่องหัวเก๋งตัวนี้นะครับ ปิดเดี๋ยวผมจะลอกสติกเกอร์กลุ่มอะไรออกให้หมดนะครับ แล้วมาติดด้านท้ายให้หมดเลย ครับผม จริงๆตัวนี้ผมทำเป็นแผ่นเดียวเต็มหมดแล้วนะครับพอดี น้อง มันมาขอนะครับมาขอแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตที่เป็นเศษนะครับ เขาไปตัดผิดอันนะครับเขาเอาตัวแผ่นนี้ผมไปตัด <laughs> โอ้ เสียเลยนะครับต้องมาทำใหม่ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสตัวนี้มันอยู่ด้านหัวพอดีดีไม่เป็นตัวปิดฝาท้ายนะครับ ออปชั่นมันก็จะประมาณนี้นะครับเพิ่มไปวันนั้น ทีละนิดทีละหน่อยนะครับคือ จะไปตู้มเดียวก็ไม่ได้นะครับต้องใช้งบประมาณอยู่พอสมควรโช้คตัวนี้นะครับโช้คตัวนี้ คู่ละ220มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับซื้อตาม Shopee นะครับมีขาย โอเคเลยใช้ได้นะครับทีแรกผมนึกว่ามันจะดันไม่ขึ้นด้วย นึกว่าแบบก้องแก้งแต่ว่าเอามามันไม่ได้ก้องแก้งนะครับแข็ง แข็งพอประมาณเลยนะครับผมแข็งแข็งอยู่เหมือนกัน โอเค ก็คงมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวไว้ ตัวหน้าแต่ว่าตัวพื้นนี่ น่าจะอีก สักพักนะครับเดี๋ยวทำงานทำอะไรเสร็จก่อนเพราะว่า พื้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรเพราะว่าเราต้องเจาะฝัง พุกเข้าไปฝังน็อตเบอร์12ตัวเมียนะครับ เบอร์8มิลนะครับเกลียวเบอร์8มิลนะครับ ฝังเข้ากับโครงเดี๋ยวต้องหาระยะหาอะไรให้ดีๆนะครับผม โอเคก็คงมีประมาณนี้นะครับ มาให้ชมกันนะครับผม ซึ่งเป็น ตัวช่องพื้นนะครับ นี่ตัวพื้นนะ พอเราเอาลงเราก็ดันเลยนะปุ๊บ นี่อย่างนี้ ง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราต้องเก็บผ้าพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันหนีบ โอเคครับผมประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวให้ดูประมาณนี้แหละนะครับ มันไม่มีอะไรนะครับ <laughs> เป็นอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆครับผมครับโอเคครับผมสวัสดีครับ